สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ คนรักปลาหมอสีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Crossbreed Thailand Official Channel สำหรับคนรักปลาหมอสีครับ ถ้าพูดถึงการเลือกซื้อปลาหมอสีนะครับ หลายๆคนนะครับ ในสมัยก่อนก็คงจะนึกถึงตลาดปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจตุจักร หรือสนามหลวงสอง รวมถึงร้านปลาใกล้บ้านตามจังหวัดต่างๆ ของเพื่อนๆนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ การซื้อขายปลาหมอสีก็เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไปนะครับ จากเดิมที่เคยต้องไปที่ตลาดปลาหรือไปที่ร้านปลานะครับ ปัจจุบันมันง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ แค่เพื่อนๆเปิดโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เข้าไปใน Facebook Instagram หรือแม้กระทั่ง ไลน์ นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกชมปลาหมอสีสวยๆได้นะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่ซื้อปลาออนไลน์มาก่อน รวมถึงหลายๆคนนะครับ ที่มีความกังวลว่าซื้อปลาออนไลน์เนี่ยมันอันตรายหรือเปล่า มันจะได้ปลาที่ตรงปกไหมนะครับ หรือจะถูกโกงหรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเขาจะส่งให้เรายังไงนะครับ กลัวว่าปลาจะตายจากการส่งแล้วจะมีใครรับผิดชอบหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชวนคุยในเรื่องนี้กันนะครับ แล้วก็จะแนะนำเทคนิคนะครับให้กับเพื่อนๆมือใหม่มือเก่านะครับ ที่อยากจะซื้อปลาออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัยได้ปลาตรงปกนะครับ ไม่ถูกโกงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมที่คลิปนี้กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe Channel ของเราที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับที่จะไปเลือกซื้อปลากันในออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะใน Facebook Instagram หรือ ไลน์ ก็ดีนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ก่อนนั่นก็คือเราต้องกำหนดให้ชัดครับว่าสเปคปลาที่เราอยากจะได้เนี่ยมันคือปลาลักษณะแบบไหนนะครับ อย่างแรกที่ต้องรู้ต้องระบุคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องเลยนั่นก็คือเราอยากจะได้ flowerhorn หรือกัมฟา นะครับ คือถ้าเกิด flowerhorn ก็จะเป็นปลาลักษณะปลาแดงหัวใหญ่นะครับ ก็จะอาจจะมีเนื้อแดงเนื้อมุก อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต้องให้ชัด แต่ว่ากัมฟาเนี่ยมันก็จะเป็นพวก เอฟ สอง นะครับ กัมฟา เอฟ สอง มันก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่มันแตกต่างออกไปจาก flowerhorn รวมถึงวิธีการดูแลเอาใจใส่นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ราคาของปลาก็จะต่างกันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในสิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเราอยากจะได้ flower หรือกัมฟา สิ่งต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องขนาดของปลานะครับเพราะว่าขนาดของปลาเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเรื่องของราคาแล้วก็ความสวยของปลาด้วยอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ขนาดของปลาเนี่ยมัน ปลามันมีให้เราเลือกซื้อตั้งแต่ขนาดปลารวมนะครับ ไล่ขึ้นมาเป็นปลาไซส์ไซส์ช่องช่องฟอร์มนะครับ ก็คือประมาณ สองจุดห้า นิ้ว ถึง สาม นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็คือ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยเนี่ยก็จะประมาณ หก นิ้วขึ้นไปนะครับ ปลาแต่ละไซส์ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ เอ่อ อย่างเช่นปลาปลารวมก็คือปลาที่มีไซส์ตั้งแต่เล็กตั้งแต่ เอ่อ สองจุดห้า นิ้วลงไปนะครับ ปลารวมเนี่ยก็จะมี ข้อดีของเขาก็คือจะราคาถูกนะครับ ราคาถูกซื้อในปริมาณที่เช่นแบบอาจจะ เอ่อ สิบตัว หนึ่งพัน บาท ก็แล้วแต่ breeder แต่ละคนเขาขายกันอย่างไรนะครับ ปลารวมเนี่ยราคาถูกนะครับ แต่ข้อเสียคือมีความเสี่ยง ปลารวมเนี่ยเป็นปลาที่เรายังไม่เห็นว่ามันมีมุก มันเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่คนที่ซื้อมาเลี้ยง คนที่ซื้อปลารวมมา เอ่อขุนเพื่อจะให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องแบกรับเอาไว้นะครับ แต่ข้อดีของปลารวมคือราคาถูก ทีนี้ต่อมาก็คือปลาไซส์ตั้งแต่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม นิ้ว ปลาไซส์เนี้ยเขาเรียกว่าปลาไซส์เล็กไซส์ลุ้นนะครับ ก็คือมันก็จะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเห็นในเรื่องของมุกนะครับ รายละเอียด รอบตัวต่างๆเนี่ยเราสามารถคัดได้นะครับ สองจุดห้า ถึง สาม นิ้วเนี่ยบางตัวก็จะมีหัวดีดขึ้นมา บางตัวก็ยังหัวแหลม อันนี้ก็ต้องเลือกเอานะครับ ถ้าเกิดตัวไหนหัวดีดราคามันก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าตัวไหนที่หัวยังไม่มาราคามันก็จะถูกนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงว่ามันอาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ไซส์ต่อมาก็คือไซส์ สาม นิ้วขึ้นไป อาจจะ สาม นิ้วถึง สี่ นิ้วหรือ สี่จุดห้า นิ้ว ไซส์ไซส์ที่ผมแนะนำให้คนที่อยากจะเลือกซื้อปลามาเลี้ยงเนี่ย ผมอยากแนะนำที่ไซส์นี้ ก็คือประมาณ สาม นิ้ว สามจุดห้า นิ้วจนถึง สี่ นิ้วเนี่ยฮะ เป็นไซส์ที่ปลามันค่อนข้างจะเฉลยตัวมันเองออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ที่พอจะดูออกประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ก็ก็คือไซส์ประมาณนี้แหละ สามถึงสามจุดห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปลาไซส์เนี้ยมันก็จะเป็นปลาไซส์ที่เราไม่ต้องมาลุ้นหัวมากนะครับ คือเราก็จะเห็นแล้วว่าหัวปลามันจะใหญ่หรือมันมีแนวโน้มที่จะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับ ก็มันก็จะส่วนใหญ่มันจะเฉลยที่ไซส์นี้นะครับ สำหรับราคาปลาไซส์นี้ก็จะสูงมากกว่าราคาปลาไซส์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ก็แล้วแต่เกรดปลานะครับ ทีนี้เอ่อมันก็จะมีไซส์ที่ สี่ นิ้วถึง หก นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางๆนะครับ ก็ ไซส์ สี่ นิ้วถึง หก นิ้วเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นปลาไซส์ที่ ค่อนข้างจะเฉลยออกมาเกือบหมดแล้ว ก็เห็นแล้วว่าสวยหรือไม่สวยนะครับ ไซส์นี้ก็ สำหรับคนที่อยากได้สวยจบนะครับ ก็มาเลือกไซส์นี้ก็ได้ ไซส์ สี่ นิ้วถึง หก นิ้วนะครับ และสำหรับรุ่นใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็คือไซส์ หก นิ้วขึ้นไป อันนี้ถ้าเป็น flowerhorn ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเลือกเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์กันนะครับ เอาไปเอ่อเพาะพันธุ์ต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกกัมฟานะครับ ก็อาจจะ บางคนอาจจะชอบปลาใหญ่นะครับ ปลาหกนิ้วขึ้นไปเพื่อจะเอาไปเลี้ยงในตู้ที่มันใหญ่ แล้วก็พอเอาไปเลี้ยงมันก็จะดู firm ดูใหญ่นะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับ ว่าเราอยากได้ปลาไซส์ไหนนะครับ เอ่อสิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาต่อมานั่นก็คือเรื่องของเกรดของปลานะครับ เราต้องตอบให้ได้ว่าตัวเราอยากได้ปลาเกรดไหนนะครับ คือถ้าเกิดว่าปลาเกรดปลาเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เกรดประกวดนะครับ เกรดเลี้ยงสวยงามนะครับ เกรดเลี้ยงสวยงามคืออยากได้สวยแต่ไม่ถึงขั้นปลาประกวดนะครับ หรือเอ่อเกรดเลี้ยงเล่นนะครับ เกรดเลี้ยงเล่นก็จะราคาถูกหน่อย อาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆ หรือมีข้อเสียบางอย่างนะครับ แต่ว่าเรารับได้รวมๆแล้วโอเคเลี้ยงสนุกเลี้ยงเล่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกรดเลี้ยงเล่น หรือจะเป็นเกรดเลี้ยงลุ้นเลี้ยงปั้นนะครับ ก็จะแนะนำเป็นพวกไซส์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับพวกอยากเลี้ยงลุ้นเลี้ยงปั้นนะครับ อยากจะปั้นอยากจะเห็นพัฒนาการตั้งแต่เล็กๆมาจนโตนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงว่ามันอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลาที่เป็นเกรดประกวดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สาม นิ้ว สามจุดห้า นิ้วขึ้นไป พวกนี้ราคาสูงแต่รายละเอียดครบนะครับ สามารถที่จะส่งประกวดลุ้นรางวัลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกรดประกวด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกรดสวยงาม รองลงมาจากเกรดประกวด แต่ก็ไม่ได้แย่ถึง ไม่ ไม่ได้ต่ำลงไปถึงขั้นเกรดเลี้ยงเล่น เกรดสวยงามมันก็อาจจะ มันก็มีความสวยแต่ว่ารายละเอียดทุกอย่างรอบๆตัวมันอาจจะไม่ครบ ไม่ perfect เหมือนเกรดประกวดนะครับ ราคามันก็จะถูกรองลงมาจากเกรดประกวดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเกรดปลา สิ่งต่อมาที่ ที่เราจะต้องมาพิจารณากันต่อนั่นก็คือลักษณะเนื้อของปลานะครับ คือปลาเนี่ยผมแบ่งหลักๆเป็นเนื้อเนื้อแดงกับเนื้อมุกนะครับ คือถ้าเกิดว่าคนไหนอยากได้ปลาเนื้อมุกนะครับ ก็มุ่งไปเลยหรือบอกคนขายไปเลยว่าพี่ผมอยากได้ปลาเนื้อมุกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งรูปส่งรายละเอียดของปลาเนื้อมุกมาให้ แต่สำหรับคนที่อยากได้ปลาเนื้อแดงนะครับ อยากได้แดงฉ่ำๆนะครับ อยากได้สี อยากได้เห็นสีแดงสีส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็บอกรายละเอียดสีกับคนคนขายไปนะครับ ว่าเราอยากจะได้ปลาลักษณะแบบไหน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราอยากได้ปลาเนื้อแดงนะครับ แต่เราไปไปซื้อปลาเนื้อมุกที่มันมุกทั้งตัวเลยนะครับ มันไม่มีพื้นที่ผิวของปลาที่มันเป็นสีแดงเลย อันนี้ก็ไม่แนะนำเพราะว่าเลี้ยงยังไงมันก็ไม่มีทางแดง เพราะมันเป็นปลาเนื้อมุกนะครับ หรือกลับกัน ถ้าคนอยากได้ปลาแบบอยากได้มุกจัดๆนะครับ แต่ไปเลือกปลาพื้นผิวเนื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยครับมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมเลี้ยงไปผมผิดหวังมากเลย มันไม่เห็นมุกมันขึ้น นี่ขนาดให้อาหารเร่งมุกแล้วมันก็ยังไม่ขึ้น คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าปลามันพื้นฐานมันไม่ใช่ปลาเนื้อมุก ให้กินเร่งมุกยังไงมันก็มุกไม่ขึ้นนะครับ รวมถึง เอ่อถ้าเป็นปลาเนื้อแดงนะครับแดงแบบไม่มีเนื้อมุกเลยนะครับมีมุกเส้นจางๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเส้นเล็กๆแต่คาดหวังอยากจะให้มันมุกมันขยายเป็นแบบเส้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้กินอาหารเร่งมุกแบบนี้มันก็ไม่มีทางที่จะที่จะมุกมันจะใหญ่ขึ้นได้หรือกลับกันถ้าเกิดว่า เป็นปลาเนื้อมุกนะครับซื้อปลาเนื้อมุกมาแต่บอกว่าเฮ้ยเราอยากได้ปลาเนื้อแดงนะครับเดี๋ยวเราเอามาให้อาหารเร่งแดงแล้วกัน ไอ้แบบเนี้ยก็บอกเลยว่าต่อให้ให้เร่งแดงหมดไปสิบ สิบซองมันก็ไม่มีทางแดงได้เพราะว่าพื้นฐานปลามันเป็นปลาเนื้อมุกเพราะฉะนั้น ก็อยากจะแนะนำแบบนี้ครับเพื่อนๆ เลือกปลาให้ตรงตามสเปคที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆก็เลือกให้มันใกล้เคียงมากที่สุดแต่ไม่ใช่แบบว่าอยากได้ปลาเนื้อแดงแต่ไปเลือกเนื้อมุกมาแล้วเพื่อจะเอามาคาดหวังว่าเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงไปมันคงจะแดงแบบนี้ไม่แนะนำนะครับยังไงมันก็ไม่แดงนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ที่อยากจะให้เพื่อนๆกำหนดก่อนที่จะไปคุยกับคนขายหรือไปซื้อคือเราต้องกำหนดให้ได้ว่างบประมาณของเราเนี่ย งบประมาณของเราที่เราจะไปซื้อปลาเนี่ยมันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็กำหนดให้ชัดตั้งโจทย์ตัวเองให้แน่ใจเลยว่าเอ้ยเนี่ย เพดานของเราคือเท่านี้ถ้าเกินกว่านี้เราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กำหนดตัวเองให้ชัดเพราะว่าราคาปลามันก็มีผลกับความสวยคือต้องยอมรับว่าปลาที่ราคาสูงมันก็จะ มันก็จะมีความสวยมากกว่าปลาที่ราคาถูกกว่านะครับแต่ว่า ก็อยากจะแนะนำว่าเพื่อนๆมีงบประมาณเท่าไหร่ลองบอกสเปคลองบอก งบประมาณให้กับคนขายเขาได้ทราบนะครับเขาก็จะได้ หาปลาหรือแนะนำปลาที่อยู่ในงบประมาณของ เราได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนที่จะไปซื้อในออนไลน์ก็ควรจะต้องรู้หรือกำหนดกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรามีสเปคปลาแบบไหนตั้งงบไว้เท่าไหร่นะครับหลังจากที่เรากำหนดสเปคได้แล้วแล้วก็กำหนดงบประมาณของเราได้แล้วนะครับ เราก็มาเลือกปลากันนะครับสำหรับการซื้อออนไลน์นะครับมันคงไม่สามารถที่จะไปดูหน้าตู้ได้ทีละตู้นะครับเพราะฉะนั้นเราบอกสเปคกับคนขายไปเราบอกงบประมาณกับคนขายไปแล้วนะครับสิ่งที่เขาจะส่งมากลับมาให้เรานั่นก็คือรูปปลานะครับทีนี้เราจะมาพิจารณาอย่างไรสำหรับรูปปลานะครับนั่นก็คือ เราควรที่จะขอรูปปลา ในลักษณะที่สีของน้ำนะครับคือต้องเป็นสีที่น้ำมันไม่เพี้ยนมันควรจะเป็นสีขาวนะครับเป็นสีธรรมชาตินะครับไม่ใช่เป็นสีที่แบบตู้สีแดงใช้หลอดไฟสีแดงจนเรามองเนื้อปลาจริงๆไม่ออกไอ้แบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับ คืออันนี้ฝากไปถึงคนขายรวมถึงคนที่จะซื้อด้วยนะครับถ้าเป็นคนขายก็อยากแนะนำให้ใช้หลอดไฟนะครับที่มันเป็นไฟสีขาวหรือเป็นไฟ แอล อี ดี ที่มันไม่ทำให้สีน้ำมันเพี้ยนนะครับเพื่อที่เวลาคนลูกค้าที่มาเลือกปลานะครับเขาก็จะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับไม่มองสีปลาคลาดเคลื่อนนะครับ อันนี้กลับมาที่คนซื้อต่อนะครับก็คือก็ต้องดูว่า สีน้ำที่คนขายถ่ายรูปมาเนี่ยมันต้องไม่เพี้ยน ถ้าเกิดว่ามันแดงเกินไปเราก็อาจจะ พูดกับเขาโดยมารยาทที่ดีนะครับ บอกว่าเออพี่ครับผมขอรูปที่เป็นไฟขาวหน่อยได้ไหมครับเออหรือสีสีมันเพี้ยนไปหน่อยผมผมผมอยากจะได้ ไฟที่มันเป็นไฟสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้มองเห็นเนื้อปลาได้จริงๆ แล้วก็ชัดเจนนะครับ ไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเยอะนะครับ แล้วก็ รูปปลาที่เราควรจะเอามาดูนั่นก็คือต้องขอดูรูปด้านข้างนะครับ ด้านข้างซ้าย ด้านข้างขวาเอามาพิจารณาว่าเออภาพด้านข้างนี่เราโอเคหรือเปล่า เราชอบไหมนะครับ แล้วก็ขอดูรูปหน้าตรงนะครับ เพื่อจะดูมุกที่หัวว่ามุกมันข้ามไหม หรือมีลักษณะตรงไหนที่เราชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ ก็จะได้เอามาประกอบการพิจารณาตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรูปนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือวิดีโอนะครับวิดีโอนี่ก็ควรขอดูเพราะว่าเราจะดูแต่รูปไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าเวลาปลาตัวเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเราเลือกจากรูปแล้วเราโอเคเราชอบนะครับ เราชอบ เราก็ขอเขาดูวิดีโอต่อ ดูวิดีโอเพื่ออะไร เพื่อเพื่อดูว่าปลาตัวเนี้ยมันมีลักษณะการว่ายน้ำอย่างไงนะครับ มีการทรงตัวในน้ำที่ที่เราชอบไหม มีการยืนน้ำที่ที่เป็น เอ่อบางตัวปลาปลาบางตัวยืนน้ำหล่อ บางตัวยืนน้ำไม่หล่ออะไรเงี้ยฮะ ก็ต้องดูประกอบว่าโอเคเราชอบหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประกอบกัน และที่สำคัญนะครับ หลังจากที่เราดูทั้งรูปแล้วก็วิดีโอถูกใจปลาตัวนี้มากๆแล้วนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาที่เราจะต้องถามคนขายนั่นก็คือปลาตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างไหมนะครับ ก็ลองถามคนขายให้คนขายช่วยดู แล้วก็แจ้งเรากลับมาหน่อยว่าไอ้ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อที่ว่าเพราะบางทีเวลาเราเราดูจากรูปหรือดูจากวิดีโอ ถ้าเราไม่มีความชำนาญนะครับ หรือไม่ได้ละเอียดเพียงพอเนี่ยนะครับ บางทีมันอาจจะมองข้ามหรือมองไม่เห็นตำหนิของปลาได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องถามคนขายนะครับว่าปลาตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายนั่นก็คือถามขนาดที่แน่ชัดกับคนขายนะครับ ว่าปลาตัวนี้ไซส์กี่นิ้วนะครับ เราจะได้ไม่เข้าใจผิดไปเองว่าปลาตัวนี้ดูเหมือนจะตัวใหญ่หรือดูเหมือนจะตัวเล็กนะครับ ก็ถามคนขายไปเลยว่าตัวนี้มันกี่นิ้วนะครับ ก็ขนาดก็จะได้ถูกต้องนะครับ เวลาซื้อปลา เวลาปลามาถึงส่งมาที่บ้านเราก็จะได้โอเคตรงปกอาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ผิดไปจากที่เราคาดหวังไว้เยอะนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการเลือกดูรูปนะครับ เอ่อเลือกปลาจากรูปเลือกปลาจากวิดีโอต้องดูยังไงดูอย่างไรนะครับ ก็ใช้ตามเทคนิคนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ เรื่องสำคัญเรื่องต่อมานั่นก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราจะเลือกได้อย่างไรว่าคนขายคนไหนน่าเชื่อถือ คนขายคนไหน เอ่อไม่โกงนะครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าในกลุ่มซื้อขายปลาหมอสีใน Facebook กันนะครับ ก็มีเคสให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆว่ามีการโกงกันนะครับ หรือมีการโอนตังค่าปลาไปแล้ว แต่ว่าคนขายไม่ส่งปลานะครับ แต่เคสกรณีเนี้ยมันก็มันก็จะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะสรุปวิธีการป้องกัน การเขาเรียกป้องกันการถูกโกงเงินนะครับ จากการซื้อปลาออนไลน์นะครับ อย่างแรกนั่นก็คือเราจะต้องเลือกคนขายที่น่าเชื่อถือดูอย่างไรบ้าง นั่นก็คือเราจะต้องดูว่าคนขายคนคนที่เราจะไปซื้อเขาเนี่ยเขามีการโพสต์รูปปลาหมอสีอย่างต่อเนื่องไหมโพสต์สม่ำเสมอทุกวันทุกสองวันอะไร คือถ้าเกิดว่าคนไหนที่ขายปลาหมอสีจริงจังนะครับ อย่างน้อยวันละหนึ่งโพสต์เขาจะต้องเอารูปปลาของเขานะครับ มาโพสต์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เอ่อไม่เคยไม่เคยไม่มีประวัติในการโพสต์เลยอยู่ดีๆมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องเช็คให้ละเอียดนิดนึง อาจจะมีการเอ่อ เช็คประวัติเช็คเครดิตของคนขายคนนี้จากในกลุ่มนะครับ เพราะบางทีเขาอาจจะเป็นคนขายหน้าใหม่ แต่เขาตั้งใจจะขายจริงๆนะครับ แต่ว่าอาจจะยังมีปลาไม่มากหรือว่าเพิ่งจะมาเริ่ม ก็อาจจะมีโพสต์เก่าๆไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้วิธีเอ่ออาจจะแคปหน้าจอขออนุญาต แต่ต้องแต่ต้องแนะนำว่าต้องขออนุญาตคนขายก่อนนะครับ ว่าเอ้ยผมขออนุญาตเอาหน้าเฟซของคุณเนี่ยไปเช็คเครดิตในกลุ่มซื้อขายหน่อยนะ เพราะว่าเออ เราเราอยากจะเช็คเครดิตก่อนที่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าขอแนะนำไว้นิดนึงสำหรับคนซื้อนะครับ หลังจากที่คือถ้าเกิดว่าคุณจะเช็คเครดิตใครเนี่ย คุณต้องมั่นใจว่าคุณจะซื้อปลาเขาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเอารูปคนนู้นคนนี้ไปเช็คเครดิต แต่คุณไม่ได้ซื้อเขาไอ้แบบนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ควรทำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราโอเคเราดูปลาเขาแล้วเรามั่นใจว่าเราอยากจะซื้อนะครับ ก็ ไปได้เลยครับเช็คเครดิตเขาได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าคนขายก็ยินดี ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนขายจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคนนี้เขาเคยมีประวัติไม่ส่งปลาหรือโกงเงิน ลูกค้าคนอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยครับที่ไม่เคยมีเคสมาก่อน ก็จะมีพี่ๆใจดีในในกลุ่มนะครับเขาก็จะมาช่วยคอมเมนต์ว่าเฮ้ยคนนี้โอเคน่าเชื่อถือซื้อได้ครับ confirm ซื้อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีประวัติไม่ดี พี่ๆในกลุ่มปลาหมอสีนะครับเขาก็จะมาช่วยคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยคนนี้อย่าไปซื้อนะมีประวัติการโกง ในอดีตที่ผ่านมา อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการเลือกซื้อนะครับ หรือเลือกคนขายนะครับ มันก็จะมีทั้งคนขายที่เขาใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีพวกเอ่อ Facebook Page นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับ หรือจะเป็นเพจขายปลานะครับ รวมถึง The Great Crossbreed เองก็จะมีเพจนะครับ วิธีการคัดเลือกจากเพจก็คล้ายๆกับหรือเหมือนกับวิธีการคัดเลือกจากคนขายที่ใช้เฟซส่วนตัวเลย ก็คือดูว่าในเพจเขาเนี่ยมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องไหมนะครับ มีการโพสต์ทุกวันหรือเปล่า มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน มีคนติดตามมากน้อยเพียงใดอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจก็ใช้วิธีเดิมครับ ก็คือโอเค หลังจากที่เราดูปลาของเขาเสร็จเรียบร้อย เราถูกใจเราอยากจะซื้อนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเพจไหน เราลองขออนุญาตเขาว่า เอ้ยพี่ผมขออนุญาตแคปหน้าจอเพจนะ แล้วก็เอามาเช็คเครดิตในกลุ่มหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจนะครับ ในการซื้อขายปลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เลือกคนซื้อนะครับ อย่างไรให้ปลอดภัยป้องกันการถูกโกงนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ข้อต่อมานั่นก็คือเรื่องของหลังจากที่เรารู้แล้วว่าโอเคสเปคปลาเราอยากได้ประมาณไหนงบประมาณของเรามีเท่าไหร่นะครับ วิธีการคัดเลือกปลาจากรูปจากวิดีโอดูยังไงนะครับ วิธีการ คัดเลือกว่าเราจะซื้อปลากับคนขายคนไหนดูแบบไหนนะครับ สิ่งต่อมาก็คือหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่า เอ้ย แล้วส่วนใหญ่เขาจะไปซื้อปลากันที่ไหนล่ะ เขาจะไปซื้อ เออจะไปหาดูว่าคนไหนขายปลาเขาอยู่ที่ไหนกันนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ปัจจุบันมันจะมี Facebook กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มปลาหมอสีนะครับ มีหลายกลุ่มเลย เพื่อนๆก็ลอง search ใน Facebook ดูว่ากลุ่มปลาหมอสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมา เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกดูเลือกชมได้นะครับ ก็เลื่อนดูมันก็จะมีคนมาโพสต์ปลาทุกวันเลยนะครับ ถูกใจตัวไหนก็ลองสอบถาม แล้วก็ใช้วิธีการคัดเลือกแบบที่เราเคยเล่าให้ฟังหรือมันก็จะมีพวก Facebook Page นะครับของฟาร์มต่างๆนะครับ ก็เราก็ถ้าเราถูกใจปลาเพจไหนฟาร์มไหนก็ไปกดติดตามกด Follow เขาไว้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาอัปเดตถ่ายรูปปลาลงมาเราสนใจตัวไหนเราก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากเขาได้ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการหาแหล่งซื้อปลานะครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากที่เราคัดเลือกปลาได้แล้วนะครับ ก็คุยกับคนขายรู้เรื่องแล้วรู้แหล่งปลาในการซื้อ ตกลงกันเสร็จสรรพจะโอนเงินและก่อนที่จะโอนเงินก็ควรจะต้องถามเขาว่า เออวิธีการจัดส่งจะส่งแบบไหนครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการจัดส่งโดยรถตู้หรือรถทัวร์นะครับ ก็ส่งได้ทั่วประเทศแหละนะครับ ก็สามารถถ้าเป็นรถทัวร์ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปรับที่พวกบขสนะครับ เก้าเก้า เป็นรถพัสดุก็ไปส่งตามจังหวัดต่างๆได้นะครับ รถตู้ก็จะมีเส้นทางของรถตู้แล้วก็ไปสามารถที่จะโทรนัดคนขับ แล้วก็นัดรับปลาระหว่างทางหรือจุดที่รถตู้เขาจอดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดส่ง แล้วก็ที่สำคัญ เราควรที่จะต้องสอบถามคนขายไว้ด้วยครับว่ามีการรับประกันหากปลาตายจากการจัดส่งไหมนะครับ คือโดยปกติแล้วนะครับ คนขายเวลาเราซื้อขายออนไลน์กัน บางทีมันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของปลาอาจจะตายจากการส่งนะครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ทางคนขายเองต้องแบกรับเอาไว้ เพราะฉะนั้นคนซื้อในฐานะคนซื้อก็ควรจะถามคนขายครับว่า พี่ครับ เอ่อ ปลาที่เราตกลงจะซื้อขายกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าปลาตายจากการส่งนะครับ พี่มีรับประกันยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องถามแต่ละเจ้าก็อาจจะมีวิธีการรับประกันไม่เหมือนกัน แต่โดยทั่วไปเอาอย่างนี้ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นอย่างกับ The Great Crossbreed เองของเรานะครับ เราก็มีรับประกันว่าถ้าลูกค้าซื้อปลาจากเราแล้วเราก็ส่งปลาไปเนี่ย คือถ้าเกิดปลามันตายอยู่ในถุงจากการส่งนะครับ ทางเพจเราเองนะครับ The Great Crossbreed ก็จะเคลมปลาตัวใหม่ในคุณภาพใกล้เคียงกับตัวเดิมให้ลูกค้าไปเลยนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงคือตอนที่ คนซื้อนะครับ หรือคุณลูกค้านะครับ ซื้อปลาไปเนี่ย เราก็ขอให้ถ่ายวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานตอนที่แกะกล่องปลานะครับ เราจะแพ็คใส่ลังโฟมไปอย่างดีนะครับ ก็แกะไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ถ่ายให้ดูว่าโอเคปลาที่อยู่ในถุงอ่ะมันมันปลอดภัยแข็งแรง อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในการรับประกันของเรา คือถ้าเกิดแกะออกมาแล้วมีหลักฐานว่าเฮ้ยปลาคุณตายอยู่ในถุงนะครับ ตายอยู่ในลัง อันเนี้ยทาง The Great Crossbreed เคลมให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโอเค แกะออกมาแล้วปลาแข็งแรงอยู่ในถุงดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคหมดหมดหมดการรับประกันของ The Great Crossbreed นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าแต่ละเพจแต่ละคนขายเขาก็มีวิธีการรับประกันที่อาจจะแตกต่างกันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นในเราในฐานะคนซื้อก็ควรจะสอบถามเขาให้ชัดเจนนะครับว่าพี่เขามีวิธีการรับประกันปลาอย่างไรบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ในการที่เราจะซื้อปลาสักตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อในเกรดประกวดที่ราคามันค่อนข้างจะสูงเนี่ย ผมก็แนะนำว่าถ้ามันไม่ไกลเกินไปเราเออเราควรที่จะขับรถนะครับ ไปดูตัวจริงที่หน้ากระตู้ตู้ตู้ปลานะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นรายละเอียดต่างๆ ที่บางทีรูปหรือวิดีโอมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นปลาที่มันราคาค่อนข้างสูงนะครับ หรือเรายังไม่เคยซื้อกับซื้อปลากับฟาร์มนี้ หรือคนขายคนนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็ไปเลือกที่หน้าตู้ก็จะดีที่สุดนะครับ เราก็จะได้เห็นรายละเอียดต่างๆ รวมถึงว่าเราจะได้เช็คว่าเอ้ยปลาตัวนี้จริงๆแล้วเราเห็นตัวจริงเราชอบไม่ชอบนะครับ ก็จะได้ก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับ ก็อยากจะให้ใจเย็นๆนะครับสำหรับคนซื้อนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนหาปลานะครับ เวลาเลือกปลาอยากจะแนะนำให้ใจเย็นๆนะครับ อย่าตัดสินใจเร็วนะครับ ให้เลือกปลาตัวที่ตรงสเปคกับเรามากที่สุด อยู่ในงบประมาณของเรามากที่สุดนะครับ อาจจะเพิ่มงบได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลือกอยากให้ใจเย็นๆนะครับ ปลาสวยๆมันมีเยอะนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ใจเย็นๆเวลาที่เราเลือกซื้อนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ ก็ปลาอากาศมันไม่ค่อยดี ปลามันก็จะป่วยกันเยอะนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับยารักษาโรคนะครับ ก็จะมาแนะนำไปทีละตัวเลยนะครับ โรคที่ปลาป่วยมากที่สุดตอนนี้ก็คือจะเป็นโรคจุดขาวนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นคิวนะครับ เป็นยาคิวนะครับ ก็จะใช้รักษาจุดขาวได้นะครับ รักษาพวกพยาธิปรสิตภายนอกตัวปลาเนี่ยนะครับ คิวรักษาได้นะครับ ส่วนโรคต่อมาที่ปลาเป็นเยอะนั่นก็คือเอ่อพวกขี้ขาวไส้ไหลท้องบวมนะครับ ช่วงนี้ติดเชื้อแบคทีเรียทางทางเดินอาหาร ก็จะใช้เป็นยาเคลียร์นะครับ เคลียร์นี่ก็จะช่วยได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขี้ขาวนะครับ แล้วต่อมา อันนี้ครับ แบคต้าเอ็กตีมก็จะใช้สำหรับรักษาพวกตาโปนปากบวมนะครับ หรือเป็นหนองเป็นแผลต่างๆนะครับ ก็ใช้ตัวเบคต้าเอ็กตีมในการรักษานะครับ และสุดท้ายจะเป็นยาน้ำนะครับ ใช้สำหรับหยดลงไปในตู้ นั่นก็คือเบคต้าร้อยเบคต้าร้อยเนี่ยก็จะใช้ในกรณีพวกขี้เปื่อยนะครับ หางเปื่อย เกล็ดพองต่างๆนะครับ ตาเป็นฝ้า หรือมีแผลเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้ตัวเบคต้าร้อยนี่หยดเข้าไปในตู้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ปลาอาการดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับปลาหมอสีคือถ้าเกิดว่าเราเริ่มเห็นว่าปลาป่วยก็อยากจะให้รีบหายามารักษานะครับ เพราะไม่ฉะนั้นอาการมันจะบานปลายแล้วสุดท้ายปลาอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนื้อหาสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดสเปคกำหนดงบนะครับ วิธีการคัดเลือกปลาจากรูปจากวิดีโอถามตำหนิคัดเลือกคนขายแหล่งปลาออนไลน์เขาไปซื้อกันที่ไหนนะครับ รวมถึงการถามเรื่องการจัดส่งการรับประกันต่างๆ ก็หวังว่าเนื้อหาพวกนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ต้องการที่จะเลือกซื้อปลาหมอสีจากออนไลน์จาก Facebook ต่างๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีประสบการณ์ในการเลือกซื้อแล้ว มีทริคที่เรายังไม่ได้แนะนำไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆมือใหม่คนอื่นๆนะครับ เข้ามาอ่านก็จะได้มา รับรับทราบนะครับ รับฟังประสบการณ์ของเพื่อนๆนะครับ ที่มีประสบการณ์ในการเลือกซื้อปลานะครับ หรือถ้าเกิดใครมีประสบการณ์ที่แย่ๆว่าเออซื้อปลามาเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็มาแชร์กันไว้นะครับ ก็จะได้เป็นการแบ่งปันแล้วก็ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษากันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังมองหา ปลาหมอสีสวยๆนะครับ อยากจะเลือกซื้อปลาหมอสีมาเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น flowerhorn หรือกัมฟานะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ Facebook Page นะครับ The Great Crossbreed นะครับ ก็มีให้เพื่อนๆเลือกชมนะครับ ทุกทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ มีมีหลายเกรดนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างไปทางเกรดที่สวยหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกทาง Facebook นะครับ ตอนนี้เราก็มี ไลน์ Official ของ The Great Crossbreed แล้วก็สามารถที่จะเข้าไป สอบถามพูดคุยหรือว่า แจ้งสเปคปลาที่อยากได้เข้าไปที่ ไลน์ แอดของเราได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับช่องทางการสั่งซื้อปลาหมอสีของ The Great Crossbreed นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะนะครับ อยากจะแนะนำให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่า อยากจะแนะนำเราในเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เราจะเข้าไปอ่านแล้วก็จะทำตามปรับปรุงตามคำแนะนำของเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยครับ วันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ